อ่าโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้ผมก็มีอะไรสนุกๆมาเล่นนะก็ ไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยรู้หรือยังนะแต่ผมว่า มันไนกี้อ่ะมันเหมาะกับด่านด่านหนึ่งเว้ยทำให้แบบปาดาบได้แบบโคตรเยอะเลยนะครับมันจะปาดาบแบบ สร้าง land เยอะแยะมากมายเลยมันมันไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นหรอกแต่ว่ามันป่วนดีนะคือ landmark มันเยอะมากเออปาเดินปาเดินอยู่นั่นแหละครับ map นั้นก็คือ map รถไฟนะ เหมาะกับไนกี้มากไม่ใช่เหมาะกับไนกี้หรอกแต่ไนกี้ไปเล่นสนุกมากผมก็ลองเอาไปเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูก็เซตจะประมาณนี้เลยแต่ผมพิเศษนิดนึงนะจะเอาหมวกฟาโรมาเพราะว่ามันได้ในเรื่องของโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาเราสร้าง land เราได้ทอยอีกครั้งเออผมหวังให้ไอเนี่ยออกแล้วเราได้ทอยอีกนะครับมาเดี๋ยวมาดูว่ามันจะป่วนแค่ไหนนะเซตก็ใช้เป็นโดนพิทักษ์วิกตอรี่นะครับ โดนก๊อปปี้ไดเมนชันเพชรนะครับแล้วก็ก่อนลอยฟ้าซูเปอร์ หมวกของฟาโรนะครับ skill เดี่ยว สอง จี สอง skill นะครับก็ ดีนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูไม่ได้หวังจะชนะหรืออะไรนะแต่ว่า เซตเนี่ยไม่ได้หวังชนะแต่ว่าหวังป่วนนะครับป่วนแบบป่วนมากๆอ่ะ อืมถ้าคนเล่นคนแรกก็โดนรถไฟชนจนตายอ่ะนะครับ มามาดูดิ โอ้โหเจอเป็นตัวอะไรไม่รู้มา ตัวอะไรไม่สำคัญหรอกครับมันสำคัญตรงว่าเราโชว์ step สร้าง land นะมาขอก่อน มาโอ้โหอย่างนี้สวยเลย ดูเดี๋ยวผมจะสร้างเต็ม map เลยครับแบบไม่ให้มีที่เดินเลย ปาไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีต้นทางก่อนนะครับปาไป แล้วก็โดดไป สร้างหลุมดำแล้วก็ปาใหม่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ปลายทางแล้วก็เราก็สไลด์ไปครับ ไปสไลด์มาแล้ว
แล้ว
แล้วก็เก็บดาบใหม่ อืม แล้วก็ปาดาบใหม่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีต้นทาง วางไว้ตรงนั้น dimension ออกแล้วก็โดดไปครับ เนี่ยได้สี่หลังและ landmark ปาไป
สร้าง
สถานีปลายทางเนี่ยได้ห้าหลังแล้วยังไม่ทันทอยเลย
ไฟกำลังจะออกแล้ว
<laughs> ยังไม่ทันทอยเลย ไปปาไป วางหลุมดำไว้ที่เดิมไปแหละ ปาไปดาบ สถานีต้นทางปุ๊บ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
วางหลุมดำปั๊บแล้วก็ทอยสอง เรียบร้อย
สอง
ก็ลงนี่แหละ เราจะไม่วิกนะครับเราจะสร้างจนเต็มอะ สร้างให้มันไม่วิกอะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีปลายทางปุ๊บ ไปเดินเลย
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
อืมแล้วก็ปาไปตรงนี้แล้วกัน
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สถานีต้นทางปุ๊บวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ dimension ออกแล้วก็โดดไป <laughs> ไป เสร็จปุ๊บมันจะคู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ดีกว่ากลัวมัน
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
วิกก่อนนะครับ ไป
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
รถไฟมารับแล้ว อืม บอกเลยถ้าใครทอย ทอยคนแรกอ่ะโดนรถไฟชนจนตายอ่ะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานต้นทางปุ๊บวางหลุมดำไว้ปุ๊บแล้วก็ทอยอุ้ยก่อนลอยฟ้าเราไม่ออกรอบนี้ชิบหายแล้วสอง อ้าวออกสี่โออดคอมโบเลย
ถึงจุดเที่ยวรอบโลก
แย่มากแล้ว หมวกเราไม่แม่นเนี่ย อ้าวโหโดดไป โดดไปตายเลย ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้วมันบอกโหอะไรขนาดนั้นว่าเมืองเต็มไปหมดกูไม่เล่นแล้วมันบอกโอ้โหมาอันนี้เราคอมโบยังไม่สุดนะหมวกเราไม่แม่นเสียอย่างเดียวนะหมวกเราไม่แม่นแต่ที่จริงไม่เอาหมวกฟาโรมามันก็ทำต่อได้นะ อืม ที่จริงเอาหมวกแม่นๆมาเลยดีกว่าป่ะเพราะว่า หมวกฟาโรมันยังไม่ทันออกหรอกกูว่าเต็ม map ก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนหมวกก่อนดีกว่า หมวกหมวกเอาหมวกที่โคตรแม่นมานะอย่าง หมวกที่ชาร์จอยู่ไหนหมวกที่ชาร์จนี่หมวกที่ชาร์จแม่นมาก ไป มันใช้คู่คีย์แล้วมันแม่นนะไปกดไปเลยนะครับ โอ้ยใบ cover หมด ได้การแล้ว มามีอยู่สิบสามใบจัดไปแล้ว <laughs> ใครที่แบบถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันวิกแล้วนั่นน่ะ จริงๆถ้าเล่นจริงๆมันวิกแล้วแต่ผมแบบอยากสร้างเยอะๆไงไหนดูที่ใครวะเฮ้ยไม่ใช่เดิมเหรอ ไอเดิมปะเนี่ย ดูดิมันใช่เดิมไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคน
ผมจำจี้มันได้อยู่โอ้มันได้เล่นคนแรกโดนรถชนจนตายแน่นอนเฮ้ยคนเดิมจริงด้วยวะ สวัสดีเขาหน่อย เองกำลังจะโดนรถไฟชนรู้ตัวเปล่า <laughs> โอ้ให้มันสร้างไปให้มันสร้างไป
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมโดนเราก็ผุดเหมือนกันนั่นแหละ
จัดเทศกาล เก้า
มาเดี๋ยวเรามาเล่นรถไฟกันดีกว่านะครับ เฮ้ยมันไม่มีป้องกันนี่หูชิบหายแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
มันมีโอกาสตายนะถ้ามันไม่ย้ายที่อ่ะ
รถไฟกำลัง
เพราะเราปาดาบมันก็โดนมาแล้วเนี่ย
แล้ว
เออให้ให้ให้มันโดดไปที่อื่นโดดไปที่อื่นเร็ว โดดไปที่อื่น เร็วจะโชว์ปาดาบ เลือกนานขนาดนั้นเลยหรือมันออกเกมไปแล้วบอกชิบหายแล้วกูไม่อยู่แล้วจ้าไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
วางไว้นี่แล้ว ไม่ตายหรอกบ้านไม่ไม่แพง
เจ๋งอะ
ไม่ไปนะครับไปทอยสิบสอง
double สิบ
ไปนั่งรถไฟกันดีกว่าปะ อืมขังคุกมันไว้ ปาดาบไปตรงนู้นนะครับ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
สายปลายทาง
รถไฟ กำลังจะออกแล้ว
ไปขึ้นมาขึ้นมาอู้ มาแล้วเราก็ปาดาบเลย มันอยู่ตรงนี้ทีนี้เนี่ยเราจะปาไปนู่นเลยนะเพราะว่า มันจะตายก่อนไหมเนี่ยโอ้โห กูว่ามันไม่ไม่ไม่เล่นแน่เลยอ่ะ
เจ๋ง
อ่าโอเคไม่ตัดการแล้วไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สถานีต้นทาง
ตาฉันแล้ว
แล้วเราก็ไปแล้วสิบสอง ไปเราไปนั่งรถไฟเล่นดีกว่า
สิบสอง
เล่นแบบไม่เอาอะไรเล่นแบบไม่ชนะ ปาไป
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
สถานีปลายทาง สร้างหลุมดำ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เดี๋ยวกูจะวนกลับมารับรอแป๊บนึง นะครับเอ้ยมา ปาไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สถานีต้นทางปุ๊บวางหลุมดำปุ๊บ dimension ออกไป ยาวๆครับ เล่นจนมันไม่อยากเล่นกับเราอะคิดเอาแล้วกัน
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ไปวาง ปาดาบ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
อันนี้ต้นทางปุ๊บ เอ่อสาม โอ้สามออกสิบเอ็ดโอ้ดีนะก็ก่อลอยฟ้าเราออก ปาไป
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
สถานีปลายทางครับ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
กำลังจะวนมาหามันแล้ว เราจะวนมาหามันแล้ว ดาบ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สถานีต้นทาง โดดไป ปั๊บปั๊บปั๊บ ไดเมนชั่นเราออกด้วยสถานีปลายทาง
สร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
มารับแล้วเพื่อนฉันมารับพี่นายแล้ว
กำลังจะออกแล้ว
ไอ้ที่บอกกูยืนรอมึงนานมาก ไปวางไว้ปาไป
สร้างแลนด์มาร์ค
สถานีต้นทาง วางนี่ โดดไป อืม ปาดาไป ตายนะครับ สงสารมันให้มันตายเถอะ เดี๋ยวเมืองมันไม่แพงนะถ้าเราปาไปที่อื่นแล้วรถไฟชนอ่ะ โอ้โหเมืองแบบเล่นแบบ
ฉันคือสุดยอด
ใครที่ไม่กะแบบกะคลายเครียดอ่ะใครที่ไม่กะแบบเล่นเอาชนะอะไรอ่ะลองเอาไนกี้มาเล่นแบบนี้ดูครับแบบมันโคตรสนุกอ่ะ โคตรป่วนโคตรมัน ไหนเราดูเอ้ยอุ้ยเจอใครวะโอ้สองโอ้โหหมาหมามึงได้ขับรถไฟแข่งกูแน่นะครับ
มาดูกันว่าใครจะเริ่มก่อน
ให้มันเริ่มก่อนเราเริ่มก่อนเราแพ้นะครับ เรากันวิกมาไหมเนี่ย ไม่กล้าเลือกเลยอ่าโอเคไนกี้เชิญ
ได้เลย
โอ้โอ้มันไม่เอากันวิกมาโหที่จริงเราน่าจะได้เริ่มก่อนนะถ้ามันไม่เอากันวิกมาเราเดิน
สร้างแลนด์มาร์ค
เดินเล่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ไนกี้มันอันตรายกว่านะเพราะว่ามันมีแสงจันทร์ถ้าเราติดเราแพ้เลยนะครับ ไหนดูดิมันจะใช้ step แบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงนะครับโอ้
สอง
อ้าวมาอยู่ข้างหน้าเราอย่างนี้ยังไงครับโดนนะเนี่ย เราต้องคำนวณก่อนว่า อ่ะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
อะไรเราออกบ้างโอเคย้ายออก
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็โดดไปเลยครับ โดนเราไถยันนู่นน่ะไนกี้อ่ะ ปารอบสองไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีปลายทางโห บอกเลยว่า
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ไม่หยุด มานี่ไนกี้ มายังไงก็ตายครับ <laughs> โดนรถไฟโดนที่ชาร์จอีกมั้งเนี่ย เราจะผ่านไปทุกที่นะครับ เออ บ้านไม่แพงไม่ต้องไม่ต้องตายอย่าตายเออแล้วก็เราก็ปาใหม่ครับ ก็สถานีต้นทาง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ปาไป ขังกง เอ้ย วางไว้ ชิบหายแล้วเราฆ่ามันไม่ได้ อืม เราฆ่ามันไม่ได้
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สถานีปลายทาง ไปเราขับวนสักรอบหนึ่งกลับมารับมัน
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
โอเควางไว้นะครับแล้วเราก็ปาเลย เอาตรงนี้แล้วกัน มานี่ น่าจะไม่แพงมันน่าจะสู้เรานะเพราะมันเป็นถึงตำนานคอร์สนะครับ
เจ๋งอะ
โอเค ชิบหายแล้ว ซี เบิ้ลโอ้ไม่เบิ้ลไม่เป็นไร สร้างสถานีต้นทาง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
พามันวนสักรอบหนึ่งดีกว่าป่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
พามันวนสักรอบหนึ่งดีกว่า
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
บ้านไม่แพงนะครับดูดิมันจะสู้เราไหม แต่ถ้าเราฆ่ามันไม่ตายมันฆ่าเราแทนนะทีเนี้ย แต่ผมอยากเล่นเนี่ยที่จริงปลาลงเนี่ยมันตายแล้วเนี่ย มานี่ไนกี้เออนั่นแหละแล้วก็ปาไปครับเออปาไปตรงนี้
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีต้นทางวางไว้ เชิญ โดนขายเมืองดิ ขายเมืองมาเลย กู้มา
เจ๋ง
อ้าวมันกู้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 ไปเราก็ พาทัวร์ต่อเลยครับ <laughs> พาทัวร์ต่อพาทัวร์ต่ออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอะไรเราออกบ้างวะ พาทัวร์ต่อพาทัวร์ต่อ
สร้างแลนด์สถานีปลายทางได้แล้วรถไฟกำลังจะออกแล้ว
สถานีปลายทางไป พาทัวร์พาทัวร์ มานี่มานี่ มันน่าจะตายตั้งแต่อันนี้เลยแหละ เมืองผมมันก็เริ่มแพงแล้วไง เอากู้มากู้มา ยังโดน <laughs> ยังโดนด่าอีกตายอะเนี่ยโอ้ตายเลยว่าจะทัวร์อีกสักรอบ ว่าจะพาทัวร์อีกสักรอบโอ้มันตายก่อนนะครับโอ้เสียดายว่ะ
ยอดนักลงทุน
เอาเอาจริงๆไนกี้มาเล่นแบบนี้โหดนะเอาพาทัวร์เลยทัวร์แบบทัวร์รอบ map เลยนะครับพาขับรถอะไรนะรถไฟอ้าวไก่ทองอยากขึ้นรถก็บอกมานะครับไก่ทองมันเอาวิกมาไหมกันวิกมาไหม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
มันเอากันวิกมาไหมกดดิเฮ้ย ให้ไก่ทองมาเริ่มก่อนนะครับเดี๋ยวพาทัวร์แบบทั่ว map นะครับ รับส่งแบบ วี ไอ พี อ้าวกูได้ก่อนอย่างนี้วิกเลยครับ
ทอยลูก
มันเอากันวิกมาไหม มันไม่เอากันวิกมา <laughs> อย่างนี้โดนนะครับโดนโดนโดน
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
โดนแน่ ไปเอ้าชิบหายแล้วโอ้โหทำไม Dimension ต้องออกตอนนี้ด้วยไม่ไปไปนะครับ สิบสอง
สิบสอง
เพราะมันติดโล่จุดสตาร์ทผมเลยไม่โดดนะครับ ไป
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว รถไฟกำลังจะออกแล้ว
<laughs> ไม่ได้หมวกฟาโรมานะครับถ้าหมวกฟาโรมาเสร็จแล้วเสร็จเราแล้ว ดาบเอ่อปลามานี่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีต้นทางนะครับ ไป
ตาฉันแล้ว
อ้าวเฮ้ยโอ้โหไดเมนชงไดเมนชั่นไม่ออกเลยเหรอ
สอง
ชิบหายแล้วแล้วพี่พี่เราจะ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
จะวิกได้ไหมครับโอ้โหบ้านลงเต็มเลย แย่แล้ว
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
มันมีเมืองผุดของอะไรวะบัฟเหรอ มีบัฟก็ไม่บอกแหม ปาไป
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
คราวนี้เรามาคิดแผนดีกว่าว่าเราจะอยู่รอดได้ยังไงนะครับ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เราวิกตรงไหนได้บ้างเนี่ยตรงนี้ตรงนี้น่าจะได้อยู่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ไป วิก ตอรี่ ลงนั้นเราไม่ลงเราลงตรงนี้ อืมอะไรเราออกบ้างวะดูกัน อ่ะปาชนะไปเถอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ครับวิกไป
ฮ่าฮ่าฉัน
<laughs> เราขับรถวิกโคตรโหด ไปต่อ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  โอ้โหมันจริงๆมันเลยอีกสักตาดิ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
มาดูกัน
แบบนี้มันไม่ค่อยเจอคนโหดหรอกผมกดมาประมาณสิบกว่าตาแล้วก็ไม่เจอคนโหด
จะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้ได้เล่นเป็นคนสองเหรอ พามันทัวร์หน่อยไหม <laughs> พามันทัวร์หน่อยไหม โจมตีเป็นร้อยนะครับบอกไว้เลย ไม่หยุดไม่หย่อนไนกี้เนี่ย เอาเดินดิครับพี่
สิบ
ถ้าหมวกฟาโรมาเราจะได้ยาวกว่านี้นะ แต่ว่ามันมันเป็นมันไม่ได้เรื่องความแม่นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สิบสอง รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ผมอยากให้บ้านไนกี้มันถูกๆอ่ะจะได้แบบพาทัวร์สัก
ลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
สองสามหลังนะครับ พาวนสักสองสามรอบอะไรอย่างเงี้ย
สำเร็จ
แต่เราใส่ออฟคูณเมืองมาไงก็เลยแบบ แย่หน่อย โอ้โหรถไฟชน
ล้มเหลว
อ่าเบิ้ลเยอะจังล่ะ มันอ่ามันมีป้องกันอยู่ใช่ป่ะ โอเค
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีต้นทางครับ เอาหลุมดำวางไว้นี่
เลือกสถานที่จัดเทศกาลจัดเทศกาล
โอ้โหมันติดโล่จุดสตาร์ทนะครับ ผมถึงไม่โดดเริ่ม turn เนี่ย
สิบสอง
ขังกง ไป
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เราก็ไปเลยครับ พามันทัวร์สักรอบหนึ่ง
ไฟกำลังจะออกแล้ว
มารับแล้ว มารับแล้วพี่ มารับแล้วเออ ปาดาบไปตรงนี้
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สร้างสถานีต้นทาง สร้างหลุมดำไป นำไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไปพี่ โอเค พี่อย่าเพิ่งตายนะ มันไม่น่าจะแพงนะ ไม่แพงไม่แพง พี่ล้มไม่ได้หรอกพี่ คิดนานจัง โอ้ ก็แค่กดใช้การ์ดไม่ใช้การ์ดนานขนาดเออ ไป ผมมาแล้วพี่ <laughs> สักรอบหนึ่งดีไหมพี่ ไปสักรอบหนึ่งดีกว่าไป โอ้ รออะไรอ่ะ ปาไปดาบ อืมสร้างปลายทางไปครับ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
มานั่งรถไฟกันสักรอบสองรอบ
ไฟกำลังจะออกแล้ว
โจมตีทีละสองครั้งโคตรโหดเลย ดูนะมันจะโดนรถไฟก่อนแล้วมันค่อยโดนดาบ ถ้ามันไม่ตายก่อนนะ จ่ายมาจ่ายมา ค่ารถพี่ค่ารถค่ารถ เออค่ารถแล้วโดน <laughs> โดนไนกี้อีก เออ โอ้โห เป็นด่านที่โจมตีสนุกจริงๆนะครับ อย่าเอาออกนะ จี เอ็ม ผมชอบเล่นแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งขาย เออ นั่นแหละ เอาพาอีกสักรอบดีอย่างเงี้ย
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เชิญเลยครับ เรียบร้อยไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อย่าตัดการ์ดมันนะ อย่าตัดการ์ดมันผมจะโดดอีกสักรอบ เออ นั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
เอาชิบหายแล้ว โอ้โห ก่อนลอยฟ้าชอบไม่ออกอะ ไปไม่เป็นไรงั้น ให้มันเดิน
สิบเอ็ด
โอเค อยู่ตรงนั้นคิดว่าจะรอดแหละ
ตาฉันแล้ว
อืม กลับมาเอาดาบแล้วก่อน
ดับเบิลสิบสอง
โอเค เราก็ ปามานี่ดีกว่าอยากเล่นต่อนะครับสร้างอะไรปลายทาง
สามารถสถานีปลายทางได้แล้ว
มารถมารับแล้ว
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
<laughs> ไม่มีเงินลงเครื่องบินนั่นนะ
สามารถสร้างแลนด์ทางได้แล้ว
สร้างในต้นทาง เอามันโดนก่อนที่รถไฟจะไปนะครับ ตายและทรงเนี่ย เฮ้ยขายขายมาขายมาขายมาเร็วๆขายมาจ่ายค่ารถ เออมันขายมันขายมันอยากเล่นมันอยากเล่นมามามันอยากเล่นมามา มันอยากเล่นหรือมันบอทวะ ไม่รู้เหมือนกันนะไปเราก็ปาไป ตรงนี้เลยเอ้าปาไปตรงนี้ไม่ได้เป็นเกาะนะครับสร้างในปลายทาง
สามารถสร้างแลนด์มาร์คทางได้แล้ว
แล้วมันคูณสองด้วยตรงนี้นะไปรถ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
มาแล้ว อย่าลืมจ่ายค่ารถผมด้วยพี่ ไปค่าโดยสารนะครับ ค่าโดยสาร <laughs> ค่าโดยสาร อย่าลืมค่าโดยสารผมด้วย มันจ่ายได้อยู่โอ้โหมันตายแล้ว โอ้โห กำลังมันเลยนะครับอืม อีกสักทีดีไหมพอแล้วพอแล้วมันมันเกินไปแล้วนะครับทรมานผู้เล่นไม่เอาแล้วโอเคสำหรับ <laughs> สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรเลยคลิปไม่ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลยไม่ได้มาเล่นเว้นด้วยแค่ผมเห็นว่าเออเอาไนกี้ไปเล่นแก้เบื่อ ไปเล่น <laughs> ไปเล่นแก้เบื่อในด่านรถไฟก็สภาพก็เป็นอย่างนั้นแล้วถ้าใครทอยก่อนนี่ระวังไว้เลยนะมันพาทัวร์แบบรอบแมปเลยแหละ เอาจริงมันมันแบบมันป่วนมากนะทั้งรถไฟทั้งดาบทั้งรถไฟดาบอยู่นั่นแหละ อืมโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลองเอาไปเล่นดูนะครับก็จะทำให้เกมมันรู้สึกคลึกครื้นสนุกคลึกครื้นกว่านี้นะไนกี้ก็เป็นตัวที่ ทุกวันนี้ยังเล่นได้ไหมยังเล่นได้อยู่นะครับไนกี้ถ้าไม่เจอตัวที่มันโดนแก้ทางจริงๆอย่างเอลลินอย่าง ผีเสื้อสมุทรนะที่เหลือก็ผมยังมองว่าสู้ได้สบายอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า จี้มันจะเข้ามาไหมนะครับถ้าจี้เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามหาแล้วเอาไปเล่นกันดีกว่านะครับอืม มันเป็นจี้ตะเกียง แอบมา spoil แล้วก็ไม่เขียน skill ไว้นะครับเราก็ต้องรอลุ้นเอาแล้วกันหวังว่าพรุ่งนี้มันจะมานะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมเอาเอาเราเอาลองเอาไปเล่นกันดูนะสนุกจริง